ด่วนพิเศษเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายขบวน 10 ครับ หมายเลขอะไรฮะ 5245 เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะครับ อยากนั่งเหมือนกัน มาต่อที่ด่วนดำ 629 ครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาตี 2:24 นะครับ รถเพิ่งจะออกนะครับนะ โอ้โห รอหลีกหลายขบวนมากนะครับนะ โดนแซง โดนหลีกนะครับ โอ้โห หลายขบวนมากครับนะ เริ่มที่ขบวน 525 13 107 14 และก็ 10 นะครับ 6 ขบวนด้วยกัน โอ้โห ได้ออกตี 2 อ่ะท่านผู้ชม มาถึงตอนเที่ยงคืน 40 นะครับ ประมาณเที่ยงคืน 41 อ่ะ มารอหลีก 525 แล้วก็ขบวน 13 107 14 แล้วก็ 5 เอ้ย แล้วก็ 10 นะครับเนาะ โอเค ด่วนดำออกไปเป็นที่เรียบร้อย เราเหลืออีก 2 ขบวนนะครับ ขบวน 51 กับขบวน 5 ขบวน 51 เนี่ยถ่ายแน่ แต่ เอ้ย โทษ ขบวน 5 ไม่ใช่ครับ ขบวน 955 ไม่รู้ว่า 955 เนี่ยเลี้ยวขบวนนะครับ เรียบร้อยไหมนะครับ ตอนนี้อยู่สถานีอะไรก็ไม่ทราบนะครับ แต่อยู่หลังด่วน 51 นะครับเนาะ ขบวน 5 ไปแล้วนะครับ แหม จะพูดขบวน 5 เฉยเลย มาดูที่ด่วนดำก่อน อัลสตอม 4202 นะครับ รอหลีกนานมาก ชั่วโมงกว่าท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละคือข้อเสียของรางเดี่ยวนะครับ บางทีเราหลีก 3 ขบวน 4 ขบวนก็เสียเวลาเพิ่มไปอีกนะครับเนาะ บางทีเสียงรถไฟมาดังนะครับ คนที่นอนหลับอยู่อาจจะตื่นได้นะฮะ